สมเด็จฮุนเซนบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าแม้พวกเราจะไม่มีกินก็อย่าไปพึ่งพวกเขาเราต้องหาแหล่งอื่นมาสนับสนุนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง
เอาเรื่องกัมพูชาดีกว่า เมื่อวานนี้ เอาทางฝ้าของสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
กับมวลหมู่ ผู้นำกัมพูชาก่อนไหมไม่เกี่ยวกับประชาชนนะ ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวาน สมเด็จฮุนเซน มีประเด็นตั้งแต่เอาเรื่องอะไรก่อนแบนสินค้าไทยก่อน
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซน ได้
แถลงแนะนำลูกชายก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตให้พิจารณาออกมาตรการห้ามซื้อสินค้าทุกชนิดจากประเทศไทยค่ะเพื่อตอบโต้สิ่งที่เขาระบุว่าเป็นการข่มขู่ของฝ่ายไทยมาโดยตลอดประกาศนี้มีขึ้นในขณะที่สมเด็จฮุนเซนเดินทางลงพื้นที่พบปะนักศึกษาและคณาจารย์ที่ศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมกำใจเมียในจังหวัดไพรแวงนะคะโดยฮุนเซนได้กล่าวอย่างดุดันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้นฝ่ายไทยจะขู่กัมพูชาตลอดว่าจะตัดระบบสาธารณูปโภคดังนั้นกัมพูชาจะต้องระมัดระวังสิ่งสำคัญก็คืออย่าไปซื้อไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซจากไทยโดยเด็ดขาดเพราะเมื่อเกิดวิกฤตเขาจะระงับการขายสินค้าเหล่านี้ให้เราพวกเขาบอกว่าเราจะตายถ้าพวกเขาไม่ส่งออกมาให้
ทั้งหมดนี้เรายังไม่เคยตัดเลย ทำเองมาหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
จู่ๆก็บอกไม่ซื้อไฟประเทศไทย
ค่ะ
จู่ๆก็บอกไม่นำเข้าน้ำมันจากประเทศไทย
จู่ๆก็ตัดสายอินเทอร์เน็ตเอง
ทำเองหมดเลย
ค่ะ
แล้วมาบอกว่าอะไรนะตะเกีย
บอกว่า ไทยขู่กัมพูชาตลอดว่าจะตัดระบบสาธารณูปโภคดังนั้นเราอย่าไปซื้อไฟฟ้าซื้อน้ำมันซื้อก๊าซจากไทยโดยเด็ดขาดเพราะไม่งั้นพอเกิดวิกฤตเขาจะระงับการขายสินค้าเหล่านี้ให้เราเขาบอกว่าเราจะตายถ้าเขาไม่ส่งออกมาให้
อ้าวนั่นแล้วยังไงต่อ
ในฐานะผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมาอย่างยาวนานสมเด็จฮุนเซนบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าแม้พวกเราจะไม่มีกินก็อย่าไปพึ่งพวกเขาเราต้องหาแหล่งอื่นมาสนับสนุนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง แล้วก็ระบุว่าลูกชายค่ะก็คือนายกรัฐมนตรีรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้ว
อ้าวแบนสินค้าไทยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นการแนะนำไปที่นายกฮุนมาเน็ตลูกชาย
ห้ามซื้อสินค้าทุกชนิดจากประเทศไทยเพื่อตอบโต้ว่าไทยขู่เขามาตลอด
นอกจากนั้นนะครับ ก็ยัง พูดถึงประเด็นปั๊มน้ำมันอ้าวท่านผู้ชมปั๊มน้ำมัน สมเด็จฮุนเซน ได้ประกาศให้สถานีบริการน้ำมันหรือปั๊มน้ำมันปตท.หรือ PTT ทุกแห่งในกัมพูชา
ยุติการสั่งซื้อเชื้อเพลิงจากประเทศไทยค่ะ
หันไปนำเข้าน้ำมันจากเวียดนามมาเลเซียหรือสิงคโปร์แทนแต่
ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ
เพื่อ ในการ